And only you know how I've given up, I lost myself.
เจียวนะ
You are my weakness.
มาต่อกัน EP ที่สองเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะท็อปขึ้นหัวเกี้ยวไห่เบิ้งครับเกี้ยวดันกับคอสปริงเบิ้งหมานำเด้อ อ่าครับเริ่มแล้ว เออยักษ์ใหญ่ ที่เด็ดไว้ไว้ครับ ตุ๊บมี อึ๊บเป็นตัวแล้วไม่ ครับเกี่ยวดัน คิดภาพจะล้อครับเข่าเข้ามาปุ๊บ ดูโซ่ครับ เบิ้งสูมามาเบิ้งสูมันได้ศูนย์บ่ เบิ้งสูเพียได้ศูนย์บ่ เฮ้ยกี้ออกมา ก็ถือว่าใส่ได้ครับเดี๋ยวค่อยๆไปตั้งจานหนึ่ง ไม่หย่อนเกินไปไม่ตึงเกินไป เวลาเข้าเข้าไปนะครับ เกี่ยวมันจะดันเข้า เข้าไอ้ตัวนี้ปุ๊บเข้าเข้ามาปุ๊บมันก็จะดันขึ้นกันลงตรงนี้แหละ ไม่มันแขนง่าย คันว่าเฮาเฮ็ดจังเกี่ยวดันซื่อ ไปตัวนี้มันก็จะแขนง่ายครับเพราะว่ามันมีมันมีไอ้นี่ซอย กับตู้เบาเลยครับ มันต้องคือเราต้องทำให้มันคล้องจองกัน หรือว่าอะไรในกาดมาครับพี่น้อง อันตรายนะครับอย่าเข้าไปใกล้ ดูลายนี้บ้างครับได้ศูนย์ว่าเอา เฮ้ยอย่าใกล้อย่าใกล้อย่าใกล้อันตราย <laughs> ดูโซ่ดูอะไรบ้างอันนี้เป็นเซนเซอร์ของเก้าห้าปกติอยู่แล้ว ต้องเร่งเครื่องครับถึงจะหาย พาดูตู้หลัง โอ้ บอลมเพื่อพัดพัดให้ได้ครับ เจอกันครับนาปีหกสี่ เกี่ยวไม่กี่ที่แล้วครับเสี่ยท็อปเกี่ยวในบ้าน บ้านเฮวายแล้วก็บ้านน้องแสง แล้วก็พี่น้องครับเสี่ยท็อป นิ่ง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  นะ เออโซ่จะตกร่อง โอเคต้องโยนรอบกลาง กลาง ปล่อยได้ยักปล่อยโดนเผลอๆมันจะตกร่องยี่หลี อาจจะเป็นพ่อค้าก็ได้ด้วย เซนเซอร์เก่าหาปกติแล้วครับต้องเร่งเครื่อง เซนเซอร์เก่าหาปกติแล้วสิเนาะ เร่ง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  ไอ้พักทีมันตกเลยนี่ทางเนี่ยตกข้างซ้ายไอ้ข้างขวาข้างนี้มันสีนั่นเด้มาเบิ่งเถอะ นี่ครับโซ่ โซ่ต้องได้ศูนย์ด้วยนะครับคันโซ่ไม่ได้ศูนย์ละ เบิดปัญญากัน นี่ครับเดี๋ยวเห็นหรอกพี่น้องโซ่มันตกข้างหนึ่งครับพี่น้องเห็นบ่ โอ้สีถลอกบ่ผ่านมาผ่านแนวนี่ สร้างไหนยะปากเด้ <laughs> ให้มันถือเข่าแน่เนาะคอยจ้างถลอกแม่ยังมาถือเข่าทำถลอกเลยเว้ย เบิด เบิดเลย ช่องไว้ไหนช่องช่องใต้นี่ บ่แคบเกินไปบ่นั่นเกินไปเนาะ แต่ตรงนี้สิแคบจักหน่อยนึงครับแต่ว่าหางนี่สิเหลือช่องหลาย บอกซื้อเลยครับช่างปูเลดคือช่างวุฒิครับรับไปมาด มูเสท็อปเองครับราคาไม่แพงครับกันเองครับกันเองแต่กับมูครับตรงนั้นเพราะกันเอง <laughs> หยอกครับหยอก อันนี้ก็ขายปะครับนี่
ขาย
ขายขายครับสองร้อยมาฮอตทีครับ <laughs> หยอกหยอก ให้เท่าไหร่ว่ามาครับ โบเก้าห้าครับสภาพสวยเลย
ใส่ได้อยู่
เป็นไส้ได้ครับเป็นแบบเกลียวกึ่งกึ่งเกลียวดัน ตอนนี้นิวนิวอันนั้นนิวโบเหลืออยู่ อันนี้ก็เสริมเสริมเรียบร้อยครับดีครับเสริมเรียบร้อย
เอาฮุกโก้ติเอาวะ
ฮะ
เอานิ้ววะ
นิวอันไหน
นิ้วฮุกโก้นะ
มันใส่น้ำกันได้เบิดแต่
ได้ได้เบิด
ไว้เอาแล้วเว้ย <laughs> เอาแล้วเว้ยนิวผู้ดึงแข่งแต่บ่มีอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวผมจัดนี่ฮะ เดี๋ยวให้เจท็อปนั่นเดี๋ยวเจท็อปเพื่อนที่ตั้งสูแล้วครับ ไอ้สูคอลำเลียงมาทอกันครับ อ๋อ ถ้าว่าผมนั่งเทิงคนขับนี่มันจะฝั่งขวาจะตกฝั่งซ้ายจะตึง การตั้งโซ่การตั้งสายพานมีส่วนหมดนะครับในการเกี่ยวข้าว มีส่วนหมดแล้วก็คนขับด้วยก็มีส่วนครับ บางคนนะครับอาจจะเอาตัวนี้ครับไปปูเหล็กผมบอกเลยว่าอย่าแน่นอนครับ ไม่ลื่นครับ เสี่ยท็อปครับเคยเคยปูว่าเคยปูว่าเหล็ก บ่เคยครับแต่ว่า ต้องปูเลสเท่านั้นครับ เจ็บเจ็บแต่จบครับเลสสี่ปีแล้ว <coughs> ยังไม่ได้สึกเลย นี่ครับสภาพรถขับเอง พี่กับน้องเท่านั้นครับสองสามคน อู้เบิงอันนี้คือบิดกระเทว้าอะไรว อ่า
เสียศูนย์แล้ว
เสียศูนย์แล้วครับ สงสัยเมาแล้ว อ๋อนี่ไงล้าวนี่ไงเป็นสีงองอแน่นอนนี่คันว่าเบิ้งจังนี่
ของปลอมเนาะ
อืม
พันกว่าบาทนี่
ซื้ออยู่ไหนครับดิ
อยู่น้ำหมาก
<laughs> ยับปากครับร้านไหน <laughs> งองอนี่นะกะของผมปีนั้นหักอันนี้เนาะสามอันครับปีนี้ <laughs> หักสามอันเนาะอันนี้ เทชอบนี่หักจักอันแล้วอันเดียววะ อู้เสียน้องเสียศูนย์ครับ มันเสียศูนย์อย่าปล่อยนานนะครับคันว่าปล่อยโดน ไม่นานตัวนี้คุณจะไปครับ คือตอนนี้ครับคันว่าแหงต้า ถ้าสมไว้นี่ถ้าสมไว้เบื้องยังไว้นี่มันสีมันสีง่ายเลยครับ คันว่าคุณมีเงินเด้ พวกผมไม่ค่อยมีมันไหนดอกกว่าพื้นแล้วนะ เขาแต่ละแต่ละหกเจ็ดพัน โอ้ยอย่าหาขายเด้แล้ว เป็นไงบ้างเขียว คือแคบได้หลายเด้ โอ้เขียวไม่ต้องถามครับคมแน่นอนอย่าไปจับเล่นครับ อันตรายนะครับมองนี่ อันตราย มันรถอยู่กับรถเกี่ยวคุณก็น่าจะรู้ แต่แค่รถเกี่ยว ทุกอย่างอันตรายหมดครับถึงชีวิตเลยนะครับถ้าคุณเล่นกับรถเกี่ยว แต่ตัวรถเกี่ยวครับรถไถยังหอดชีวิตครับคันว่าเปลี่ยนโมโหเรื่อง
เปลี่ยนใหม่เด้
เป็นยังไง ลูกปืนรวม ว้านี่ครับ ขณะเขาเบิ่งได้ไว้ตั้งแต่นี่ก็เขาก็จะได้หูถือครับว่างบเท่าใดให้ได้ซ่อม โอ้โซ่ ตึงดีอะไรดีครับ เรื่องรถไม่ต้องหามครับเสี่ยท็อปนี่เราดูแลดีอยู่แล้วครับเท่าแก่เนาะ ขายรถไถติดร่วมยังบ่กล้าเกินฮอดสองมือได้เอาขึ้นนะ <laughs> แต่ว่าปีนั้นนี่ว่าจะปล่อยไว้เดือนห้าแล้วค่อยเอาจ้างมาขึ้นไหม ไอ้ยกข้อสุดยังนี่ สุดแล้วโอ้ได้แค่นี้ครับ แต่ว่าคอยันมาคูโบต้าน่าจะต่างกันครับ แต่ว่าอันผมเคยเห็นเดยันมาตัวจริง เคยเห็นแต่ใน YouTube ไหม <laughs> คอมันเฉิดดีไหมครับ แต่ในคูโบต้าคอจะเป็นแบบนี้ตามสเต็ปมันครับ แบตแบตจักแอมนี่แปดสิบ
เก้าสิบมา
เก้าสิบ
เป็นรถไถเฮานี่ล่ะ
แบตรถไถครับ คันว่าแบตว่าไม่ในสตาร์ทบ่ติดเลยครับคันเนี่ยปีนั้นนี่ พ่วงกับบ่ติดครับปีนั้น
แต่เพิ่น
<laughs> เอาใจยาก
แต่เพิ่นมาสอนเพิ่นก็ยังพ่วง
ไปยัง
อืมบ่ติด
คือบ่ติดเตี่ย ระวังไหนไปเนี่ย
ว่าหารถมาพ่วงแน่เลย
อืม
ไม่ใช่หัวจุดหรอก
ป๊าป๊า
ครับ
ก็พอ มาแปะ ไปกินหมูกระทะ
อืม
ไว้
ไม่ได้จับเลย
กินข้าว
โอ้นี่ครับ
กินข้าวหมูกระทะ
ห้าสิครับเจอกันว่ะหน้าปีหกสิบสี่ เจอกันครับ ขณะมีเวลาก็จะได้ถ่ายคลิปเสี่ยท็อปให้ดูเรื่อยๆผมมีหาซื้อนั้นมาใส่อยู่รถผมอันนึงมันแตกเนาะเสียยิ่งครับ ไอไปกอสายไฟแม่พูออกเลย
อย่างเนี้ย
พูดนะกวางอันแม่กวางแห้งแม่ซื้อยี่ใส่สะดอกของหกสิบมีอยู่บ่
ใส่กอกเปียก
เออกวางกวางเปียกกันละ
เมื่อกี้มัน
เอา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 แต่ตัวนั้นละพวกทัวพวกอย่างมันยังอยู่อยู่ มันหนามันใส่กันได้บ่บุนี่ เรือมันเสียบกันเอา ผมเดี๋ยวต้องลองเบิ่งครับแต่ว่าปีนี้นี่ถ้ามีงบจะจัดแต่ใส่ท็อปคู่นี่แหละ <laughs> แต่ผมยังมีถัง มีถังใส่ล้มบ่ เสี่ยท็อปว่าจะไปซื้อบ้านโป่งใหม่ครับปากเดียว
เอาปะ
เอาอยู่แล้ว
บ่
ของดีไม่พลาดครับ
บ่แต่เนี่ย
เอาแล้วเว้ย
เอาซื้อวัดโป้งใหม่
พันสามแหละบ้านโป่งเพิ่งพันสี่จะเยอะ แล้วแต่ว่าคุณจะเอาโซลินอยไหม ปันปัน ขึ้นไปทำไมลงมาเร็วอันตรายลงมา
ลงมาเด้อ
ลงมาเร็วลงมาเร็วคออย่าตกทับพี่นะเร็วเร็วลงมานี่อันตราย หนูมานี่ มันจะเปื้อนพี่พ่อท็อป วางน้ำมันไว้เต็มเลย ไปไปกินไปกินก่อนไปไปกินหมูกระทะก่อน มีมีพัดลมข้าเจ้าขายอยู่ตัวเอาวะไอ้ตัวเนี้ยคู่หนึ่งจักร้อยวะเนี่ย ของหมูอยู่ศรีสะเกษนะเอาวะ พัดลมเนี่ยแหละ
ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ทำนี่เลย มันปกติเราติดรถไถมันติดได้ปีเดียวมันถอดออกเลย
มันคือตัวหรอ
มัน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 ข่านมันข่านเปิด <laughs> มันฟุ้นก็หาจากของเนาะ เอาวะเดี๋ยวให้ติดต่อให้ คอยเอาจากมันอยู่ของผมใบหนึ่งของผมรถคันหนึ่งมัดใบมันแตกครับกี่ซื้อมันเปลี่ยนอยู่ ใบแตกวันนี้ไว้ควนประสัน <laughs> มันเป่าบ่อะไรวะเนี่ย แตะกอนมันซอยได้หลายหรือครับไฟว่ามันบ่ซอย มันอาจจะเบิ่งบ่แห้งจะยากหน่อยมันก็เป่าออกแล้วครับบ่บื้อเลยนะ ก็ไอเทมแต่ท็อปก็จะมีประมาณนี้ครับ มีเลดเกลียวดันคอสปริงตู้เบา คณะปีนาฟ้าไม่เสียท็อปนี่อาจจะจัดล้าวไหมครับ จัดล้าวใหม่แล้วก็ เฮ็ดยังอีกแล้วก็สเตอร์คู่เอ้แว่นเอ้สายพานล่องคู่ครับเวลาขึ้นคอ คนขับรถเกี่ยวคูโบต้าจะรู้ครับว่าขาดรู้บ่ <laughs> ขาดรู้บ่เนาะ ปีหนึ่งนี่ว่าต่ำกว่าสามเซนป่ะ
อันนี้หาหกเซนปูน
เอ้าผมคันละสามสี่เซนพอดีผมอ่ะ ขนาดมันเนี่ยขาดมันขาดคักเด้ บัดนี้ส่วนยี่หอดเส้นเหนียวแม่เฮาซื้อเบิดแล้วสองสามเส้นแม่
แล้วไปกินบักเสียบแล้วก็กินกันนอกเรื่องเดียวเที่ยงไม่รู้อ่ะ
นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแก้วครับแก้วปะ บ่เกี่ยว